สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีหลักของเศรษฐีครับว้าวลุงโบ้มาแล้วครับลุงโบ้มาแล้ว ลุงโบ้สวัสดีครับ
อืม
อ่ะปากไก่ฝากตังไว้ ก็ก็ให้หนูไปด้วย <laughs> ลุงโบ้แล้วที่สวนของหนูหายบ้างไหม
หืม
ของหนูยังอยู่ไหม
อยู่ ไม่ไปกับเขาอ่ะ
ก็ไปกับลุงโบ้
อ้าวเขารถอะไรไปกัน
<laughs> มาค่ะมากระโดดเลย
ฮะ
รถมากระโดด คันสีดำอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ลุงโบ้ แล้วโทรศัพท์ลุงโบ้ไว้ไหนล่ะ ฮะโทรศัพท์ลุงโบ้ไว้ไหนล่ะ
อ๋อ
ฮะ
ในกระเป๋า
ราคาป้ายเขาเปิดเพลงไงนะ <laughs> ลุงโบ้หนูยังไม่ได้กินอะไรเลยอะ ลุงโบ้
มันไม่กิน
เพิ่งไลฟ์เสร็จเพิ่งเสร็จ ลุงโบ้ แล้วขอกินข้าวก่อนนะ
อืม
ลุงโบ้ไปสวนกี่โมง
พักสักชั่วโมงก่อน
เขาพักอยู่ตรงไหนอะ ฮะ
พักนี้แหละ
เอ๊ะ เอ๊ะ หนูพ่อเห็นมีอะไรอยู่ที่สวนไหมตอนที่หนูไม่ได้ไปอ่ะ
อืม
เห็นมี ที่ใส่น้ำมันอยู่ไหม
ดู
มีน้ำคาอยู่ไหม
อืม
นายหาเอาทิ้งน่ะเอาทิ้งยัง
ยัง
น่ะขังหนูยินน่ะ <laughs> นี่ครับก็ใครที่ติดตามลุงโบ้ ทาง YouTube แล้วทางอะไรเด้อแต่ตั้งตีได้ทำคลิปให้นะครับตอนนี้ลุงโบ้ก็ก็มาแล้วตอนนี้แจ็คตีก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุงโบ้เลยเดี๋ยวยังไงก็ได้ทำคลิปฮ่าฮ่าปาร์ตี้ช่องลุงโบ้หลักก channel โอเคครับ